Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา Buzz ส,สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ backstage นะครับของคอนเสิร์ตบิลกินเทมเพลคอนเสิร์นะครับเย้ <Yeah. S 2> <Yeah. S 1> เรากำลังจะรอสร้างเช็คครั้งสุดท้ายก่อนที่จะขึ้นเพอร์ฟอร์ม เป็นบรรยากาศเบื้องหลังของเด็ก79 8นะครับผมก็วันนี้มาซาวเช็คก่อนตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็จะอกไปลุยครับพวกเรามาผล่มหมด3เพลงครับผมก็เอ้ย5เพลงครับผมขอบคุณเอครับก็รอดูพวกเราด้วยนะครับสัญญาว่าจะมามอบความสดใสให้กับทุกคนในวันนี้ครับเเธอยังดน now กองเาเพราะว่เาเฟี้ยวเท่มากเแต่เป็นครั้งแรกที่เดินดนตรีสดหรือว,ว่าเล่นกับดนตรีสดแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาอิ p แพ t คแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ดูแบรนด์สดแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังคอนเสิร์ตพิลกิน ห้าหลักได้ใก้เกือบหมื่นคนไม่รู้ว่าจุดอีก่คนแดีวผมเดาว่าประมาณหน,นึ่งคนคือแบบปกติผมไม่เคยมาคอนเสิร์ตที่แบบคนเยอะขนาดนี้นเนพราะเพิ่งไปแค่คอนเสิร์ตเดียวก็คือไทย้าสูดแหละเทปไหนมีพีวัตถุไม่มีไทยไม่มีไม่มีไทยไม่มีดีรับมีเปอร์ดูเฟสสองคนนี้คือหลายใจครับคนนี้เขาไปเรื่อยครับอะไรเดี๋ยวสักวันหนึ่งถ้าหลายใจไปเรื่อยมากก็จะยืนคนเดียวในเบมหลอสวัสดีครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนแรปเปอร์แรปเปอร์ตัวเจสองคนครับใช่ครับวันนี้ว่าพวกเราแต่งหน้าเสร็จก่อนใช่เราก็เลยจะไปทัวร์ให้คอนเสิร์ตพิกินคือใครได้มาดูคือพูดไปแล้วนะเรานึ่งแต่ว่าบอกอีกทีว่าโชวดีมากพิกินเต้นโหดมากครับใช่ครับอันนี้จริงครับพิกินเต้นโหดมากรอดูเลยแบบมูนบอกเออมูนบอกแบบต้องแต่งหน้ากันครับว่าใครจะแต่งหน้าอยู่บ้าน Let's go เข้าามก็จะจะเห็นได้นะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีทั้งห้องน้ําในตัวแล้วก็เหมือนรีดูบ้านเลยมีห้องน้ําในตัวครับแล้วก็มีโซนเครื่องแต่งหน้าเครื่องแต่งผ้าตอนนี้ทำบุ๊คเสร็จยังทำเสร็จแล้วสิครับอันนี้อันนี้โอ้โหไม่ตื่นมาแล้วเนอันนี้เล็บเล็บนี่มาจากไหนอันนี้ตรงอะไรนบิลิกครับิลิกบิลิกพี่ก็เล่นแต่งหน้าพี่ก็พี่ลิกเหมือนกันไปต่อครับไปต่อครับเอาจบแล้วหรอทุกคนครับรักครับรักทุกคน ครับนี่เขาทัดใจนะครับก็ทำอะไรอ่ะเล่นช่วยแบบดำเนินรายการแบบแนะนำคนอ่ะชานดำเนินเนี่ยเฮ้ยใครช่วยหน่อยไหวละคือใครมันพูดเก่งนะครับคือที่ผมพูดคนเดียวพูดไม่เก่งหรอพูดไปแล้วไม่ช่วยหน่อยทีนี้เขาบอกให้ดำเนินรายการแต่พูดคนเดียวตอนนี้ชอนไหรแลน้าไม่สนใจจะดำเนินรายการทำอะไรก็แนะนำแบบแต่งหน้าครับวันนี้นะหงเราก็มาอยู่กับเอ่อวิญญาณเทมเพลนะครับอ๋อ เล่าให้หน่อยว่าหลังจากดูลันทูเมื่อวานรู้สึกยังไงเออจริงเมื่อวานดูละพี่วิกกี้ลันทูแล้วแบบคือโหดจัดอะคือผมแบบดูแล้วอินมากคือปกติลันทูมันก็แค่แบบซอสอะไนั่นแต่แบบเมื่อวานพี่วิกกี้โชว์เหมือนแบบเหมือนโชว์จริงอะอืมแล้วเขาอินมากอ่ะอินอินแม้กระทั่งตอนลันทูอะคือผมไม่อยากไม่อยากขึ้นแสดงอ่าอินจนเราเกือบร้องไห้อะเออผมบอกพี่งพี่งผมอยากนั่งดูไม่อยากเป็นไม่อยากขึ้นเป็นเด็กอะคืออยากแบบ อยากลับบทเป็นคนดูแบบอินอินซึ้งอยู่ข้างล่างเวทีอยากรู้เม่มเ้ครครูๆูก็เกือบรอนนั่งอยู่ข้างๆกันล้วสลับหมวกกันเราสลับหมวกกันใช่ครับมีนักสมวกสมวกตมวกลำตอนแรกอ่ะผมจะเปิดหน้าผากมาจุกี่ี่เล็กอยากหมวกไม่อยากเกือบหมวกนิดนี้อยากอยากให้นี่เกือบหมวกนึ่งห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 น่หนล่บหนว่งหนึ่ง้นึ่งหนึ่งหนึ่งหน่งหนึ่ก็ได่งหนึ่งมนึ่ตอนแรกผนจะงหนึ่ีน่งหนึ่ง่าก่งห่หนึ่หมึ่งหนี่งก่่ ยาเมื่อคือตอนแรกผมบอกพี่แล้วพี่เล็กผมจะมาจุกนะแล้วแล้วแล้ก็เมื่อวันผมก็คิดไปพี่เล็กอยากพี่เล็กอยากให้ผมใส่หมวกเป็นเพื่อนไหมสำรับหมวกกันพี่เล็กขอ,อกจากหน่ว่าหมวกเป็นเพื่อนไงดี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 แล้วตอนนี้เราก็คอนเสิร์ตเริ่มแล้วเดี๋ยวเราแอบดูพี่วิวกินนิดนึงนะครับในทีวีนะใช่เราแอบดูพี่เขากันครับครับพี่ครับครับรู้สึกเป็นไงเมงื่อวานไปดูดูรันรันซูรันเต็มมแล้ว สนุกมากแบบเข้าใจแล้วครับว่าทำไมพี่วิวกินถึงมีแฟนคลับเยอะเพราะว่าเมื่อวานโดนตกเต็มๆนะครับจริงๆแล้วเพลงที่ชอบที่สุดคือเพลงดูงนี้ที่แฟนัเป็นตั้งนานแล้วซึ่งวันนี้เราก็ได้ร้องใช่ใช่เพลงที่เพื่ออยากฟังมากๆแต่ว่าเพื่อไม่เคยได้ฟังสดก็คือเพลง you are my everything ชอบมากเมื่อวานเมื่อวานเราได้ฟังได้ฟังนี่จ๋าเลยบอกว่าในจอเรอไ้ห แค่ลายคอรันะที่กินนี่ไม่ทันร้องก็มดลุกแล้วเอทำได้ไ้มทำไม่ได้นะฮะดีจริงคือขนาดขนาดผมไม่โดดผักนะผมยังจะร้องไห้ไปไป วันแรกวันที่4เราก็อยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับนะครับผมเรามาบล็อกกิ้งทัวร์เพราะว่าเราใกล้จะรใกล้จะขึ้นสเตจคอ้นสเตจซึ่งอันนี้เป็นความลับเรายังเป็นเกสอยู่เกสอยู่เป็นเกสอยู่อนี้คนยังไม่รู้ออกไปเนี่ยทุกคนก็รู้แล้วเต็มรู้ที่หลังไงบางคนนี่ยเพิ่งรู้ว่าเราว่าเราเป็นเกสไงคนที่มาดูคอนจะดูเลยนะคนเลยนะคนมาดูคนนี้ได้ดูเราด้วยนะโอ้เอองงเลยพูดอะไรอยู่อะ ไม่มีใครที่จะสู้ผมไม่ได้ทุกคนจะสู้ผมได้หมดเลยพพรร้อมใช่เพราะว่าวันนี้เราจะยกทีมให้พิจิตพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเนี่ยอาจจะมีแบบว่าท็อปซีเครทให้ทุกคนนี่ได้ทราบแจ้งทราบนะเรื่องจริงวันนี้ผมว่าทุกคนก็อาจจะยังณตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ชื่อวงเราว่าชื่อวงเราคือชื่ออะไรเคือใบ้คือใบ้เลรทำอันนี้มาเฉยเลยร้านใครคนไม่ได้เนี่ยชวนใครมาอีกไหมเนี่ย จะใครมาอีกไหมเดอไม่ไม่ชวนแล้วมรับอกเราเราจะแม่บอกแฟนคลับเพื่ให้รู้ว่าวงเราชื่อว่าอะไรกน่าเทสก้าหนึ่งสี่เอ็มไอใช่สุรพงศ์เอ็มไม่ใช่พงศสว่างไม่ใช่พีพวงกันไหมวงเราชื่อพี่คอสออฟยูไวด์ใช่บัสต้องมา มัน่อยน่อยมนอตอนนี้ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้จริงนี่กองแรกนะกองแรกรู้แค่เราสามสี่คนนะสคนแล้วก็รูกพี่ยงแล้วก็รวมคนในวงเราอีกแล้วบริษัทอีกหลายคนก็เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่แต่เนี่ยเป็นวอลกแรกที่จะแบบออกสู่สายตาประชาชนหลังจากที่ ประกาศชื่อบงไปแล้วก็อหละครับทุกคนอาจจะได้รู้แล้วแหละก็เป็นว่าใครรู้แล้วเนี่ยจู่ๆไปนะครับอย่างผมบอกใครรอหลังมาที่8แล้วก็ลงทวิตโคต้ดทวิตให้ฉ่ำจะเอาให้ขึ้นเทรนระดับหนึ่งเลยครับติดเทรนด์ระดับโลกเลยตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับต่อไปก็ว่าจะหาแบบอะไรกินซะหน่อยเพราะว่ารรววคอนเสิร์ตมันปมามีอะชิโม่แล้วแบบไม่กินอะไรเดี๋ยวไม่ไหวตอนนี้กำลังหันข้วยครับ คือเขาบอกว่าก่อนที่เราจะมาเป็นคนเนี่ยเราเคยเป็นลิงมาก่อนมาแล้วก็าต้งยิงกล้วยมาแบบไปหากล้วยก่อนหัวหัวมากมากที่สุดเลยไม่เคยเรียนวิทยาศาสตร์ไม่เรียนไม่เคยคุณไม่ไม่ถือว่าในวิทยาศาสตร์มันไม่มีมันไม่มีบอกว่าที่สองมีเว้ยพี่แคพี่จต่ไม่ได้หัที่สุดลองลองแบบเปิดไม่ไม่ลองลองเสิร์ชดูลิงลิงเป็นคนลองลองหาดูน้องหรับางครั้งผมก็ไม่เข้าใจว่าน้องพูดอะไรหรือว่าหรือว่าผมไม่ผมไม่ทันน้องวะดูไม่ทันร่ากันมั้ง 走 คนที่ถูกคุมคัมโดยพี่ยอมสชียรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าต้องแสดงความเสียใจกับน้องๆด้วยนะครัเพราะว่าถึงน้องๆนะจะพึ่งมาแต่ว่ายัางไงพี่ก็เป็นระดับหนึ่งในใจพี่ยังตลอดมา,ลดมาและตลอดไปไป ขึ้นไปขึ้นไปคอนเสิร์ตเขาบอกว่าเนี่ยพี่คินเขาเป็นลูกรักเป็นเบอร์หนึ่งด้วยเบอร์หนึ่งตลอดไปและเสมอไปใช่เสมอไปตลอดไปใช่ก็เป็นลูกรักทุกคนครับงเฮ้ยกินเด๋อเก่งเปรียบสองเฮ้ยแล้วใครแล้วใครเบอร์หนึ่พีพีครับพีพีอนาคตพวกผมจบแล้วจบแล้ว เดี๋ยวสักวันพวกผมจะเป็นก้าวจะมีการแย่งแย่งชิงตำแหน่งแล้วแบบผมจะพูดได้เต็มปากเต็มคำยูกินเราคือลูกรักเบอร์หนึ่งของพี่ยงสมยศสุก้องครับครับเดี๋ยวรอดูนะครับใช่ไหมมาร์คใช่ครับสวัสดีครับก็ขอต้อนรับสู่ยูกินเทมโปเดย์สองนะครับว้าวว้าววันนี้ก็เตรียมตัวแต่งหน้ากันเรียบร้อยแล้วครับกำลังรอขึ้นบนสเตจครับก็เหมือนจะเริ่มประมาณหกโมงตอนนี้กี่โมงนะครับ ตอนนี้6กโมงครับก็คือกำลังจะเริ่มแต่เราว่เราต้องสแตนบายหลังเวที1ึงทุ่มนะฮะก็มีเวลาเตรียมตัวอีก1ชั่วโมงก็ตอนนี้ก็ชิวๆมารอดูกันว่าวันวันที่2จะมีอะไรแบบว่าสนุกสนุกสุดร์ไพมากในคอนเสิร์ตครับก็คทักครับทักครับทักว่าทักว่าอะไรฮะเฮเบฟเบฟมีวอทช์ซับ Oh, no. But if the version of the original is be like Hey babe, give me a place to lay my heart on. I feel the gold in the dawn. You make me feel safe and warm like you in the show. I'm winning the war. The heart from red to gold. Please do me the honor and be my tomorrow tonight, tonight. Talk, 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 talk. Oh, <coughs> what a talk crush. Baby, what's up? Just <coughs> when we're close, <coughs> I get my head in the clouds. So much time has passed, but we're together. No matter what, the time that we're together, my baby. Let's go. <coughs> <coughs> ที่สองนี่สองรอบอะไรนะครับวันนี้วันนี้เราจะมีเป้าหมายคือต้องทำอะไรครับวันนี้นะครับเรามีเป้าหมายคือจะต้องให้นิวคคากับคนดูให้ได้ใช่ครับแล้วเราก็จะไปเป็นเมนแดนครับ อ๋อไปเขียนกับพี่บิ๊กใช่ครับเพราะว่าพี่บิวกินเขาบอกว่าเขาเป็นเมนในระดับหนึ่งแต่ว่าเราไม่ยอมอันนี้พี่จินบุกก็มากับทรงผมใหม่รับเมื่อวานที่คนจำได้นะครับเมื่อวานจะเป็นทรงไงนะใช่ทรงแบบลองลองลองมาหน่อยวันนี้ว่าเราเป็นเวทลุคสไตล์หนุ่มโอปป้าแบบนี่แร็ปเปอร์เหมือนกันนันหมดเอวันี่เอวันี่ดีดูโชว์ความหล่อของเราไปหน่อยครับก็วันนี้เรากำลังรอทีมบีทีใช่ไหมใช่ครับใช่ครับเงาเงาบังหน้าเมื่อกี้เล่นแมนชิดนึง ทั้งวันทั้งวันคือบ้าแล้วความจริงความจริงก็มาบ่อยมาดูมาดูไม่ได้บ้างนี่ครับเอามาที่เลยมาที่เลยวันนี้รู้สึกยังไงกับงานงานงานพี่กินเทนโบครับก็โอเคดีมากดีมากคิดว่าจะไม่เล่นด้วยแล้ว่อกี้เอาความจริงเอาความจริงไม่ติดใจแล้วเพราะมาบ่อยเฮ้ยไปขิงแล้วพี่ตื่นเต้นตลอดเวลาตอนเนี้ยมาดูบ่อยมาดูบ่อยมาดูบ่อยนี่มีว้าถักเบียร์นะถักสามเบียร์สวยเลย สเลยหมือนตลอดไม่ทำหน้อันนี้ก็น่าเจ๊อ่ะนายทำให้ดูวันนี้ทำผมแบบใหม่ไม่รู้ดีไหมไม่แบบคือเหมือนจะเคยทำแล้วตอนสักาเตะจริงเหรอผมไม่เคยเห็นพิหารทำทรงผมนี้เลยเดโอเคเลยหลอกไม่เอกไม่เป็นไม่เอกเลยรีร็อกมันดีอย่าคนไม่ดีหรอกได้ไหม ไม่ใช่เราเขาแก้ผมเยอะมาก,ก,กเหมือลยว่าแต่คิดว่าเขาแบบแบบดูแลผมดีอะไรเงี้ยไม่ใช่ขเขาแก้ผมบ่อยมากตอนนี้เขาแก้ผมอยู่เขาไม่เปยผมเปรอเขาไปเรื่อยเลยวันนี้เดี๋ยนี้<า>แป๊บแป๊บไปหาพี่แป๊บแป๊บไปหาเขาลืมผมแล้วอะไรผมก็ไม่ลืมคุณตลอด,ดมีคุณในใจคือมีช่วงหนึ่งอะผมเคยนอนอเปอร์ดูวันที่ทางพักซูนช่วงนั้นเปอร์สนิทกับผมมากเลยแบบเวลาผมแบบนอนคือนอนห้องเดียวกันแต่พอนอนคนละเตียงอะเปอร์จะแบบนอนอยากให้ไปนอนเตียงเดียวกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่มเรียกแล้วนอนนอนที่คนละบ้านกันเลยเดี๋ยวนีี้เปปล่ยนไมาก คนที่เปลี่ยนไปต้องไปถามทุกคนว่าใครเปลี่ยนไปพี่ไทยเปลี่ยนไปเนี่ยไม่รู้เป็นไรฉันชอบตัวเองเวลาที่คนอื่นพูดภาษาได้ฉันชอบตัวเองฉันชอบฉันชอบตัวเองฉันชอบฉันชอบตัวเองเวลาเวลาพุ่มพุ่มยูยกับกับกับคุณคุณฉันชอบตัวเองเวลาพุ่มยู่กับคุณฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู เราไปไหนเราไปไหนยากอ่ะ กับปั้นเก่าแต่ว่าเฮ้ยไม่คือมันมันเหมือน,นแบบอยู่ตัวมากับพี่กินไงแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบพอมาคอนเสิร์ตพี่กินมันก็เหมือนแบบมาเจอพี่คนเดิมที่แบบเหมือนแบบโตมากับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพี่กินที่พาพวก,พพกพผมมาครับผมแล้วก็เด็กจากหน้าแก้วสีเออแล้วก็อยากให้คนที่ดูวงนี้อยูแบบว่ามีความสุขมากๆนะครับกับคอนเสิร์ตเอ้ยกับกเบื้องหลังคอนเสิร์ตวันนี้ครับ

รอดูความสำเร็จของน้องๆครับรอดูเป็นแฟนคลับรอดูไมได้ช่วยบอกได้เลยต่อรอบอีกหน่อยครับสู้ๆพี่กินพี่กินเมนเมนใครเมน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 อ้มาร์คเล่นพี่เมนพี่ยงคนเดียวนี่เราสั่งนี่มากขอบคุณมากมีงานเดี๋ยวไปดูวันนี้คอนบิวเก้นก็จบแล้วนะ ็สนุกดีสำหรับใครที่ดูบล็อกนี้แล้วสนุกก็ตักแบบไลค์ subscribe ตุ้งก,ก็แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับใช่ไหมที่โบใช่แล้วล่ะเอเรื่องเดี๋ยวเราจบบล็อกคนนี้เลยดีกว่าไม่ไม่ไม่เอ,เอวันนี้รู้สึกไงตอบได้เหรออ๋อก็รูส้สึกรู้สึกดีครับอ่าก็โอเคไหมและถ้ารู้สึกดีทุกคนก็ต้องไลค์แล<ร>กเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันทิปนี้นะครับจะปล่อยตอนที่เปิดช่วงไปแล้วซึ่งช่วงเราคือชื่อไรโบชื่อว่ากระซิบกระซิบบอสเฮ้ย ก็อย่างพูดเสียงดังไปเชียวก็ไปเชี่ยวไปเชื่อวงทุกคนน่าจะรู้ชื่อวงใช่ไหมยากได้ก็ขอให้ทุกคนชอบชื่อวงกันขอบคุณทุกคนทุกอย่างที่สั่าชอบมากชอบมากพูดกันแบบไม่มีเสียงหนึ่งสองซ้ำครับเราคนนี้จบแค่นี้นะครับครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายฝากไลค์ซับสไครป์คอมเมนต์แล้วก็ ติดต่ำไม่ไอจีของไม่กดกดกดกระดิ่ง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 ตรงนี้ครับตรงนี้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 เอ้ยเอ้รู้งานแล้วเออยี่นี้ก็เดี๋ยวเจอกันในบล็อกต่อไปนะครับพี่บายบายพี่นี่ไม่ใช่ไทยเชียร์โดนแล้วนะไทยต่อไปอาจจะจะจะไม่รู้เลยไม่รู้เลยครับก็บายบาย